นมัสการค่ะหลวงตา คือ หลวงตาพูดถึงปล่อยวางผู้รู้ผู้คิดอะค่ะ
อืมอืม
ให้สิ้นผู้รู้ผู้คิดคือ หนูก็แบบเหมือนเหมือนพยายามพยายามฝึกตรงนี้ค่ะจากครั้งที่แล้วที่มากราบหลวงตา นี่เหมือนมันก็ มันก็มีอาการมันก็มีความสงสัยว่ามันมี มันมีจุดที่เราจะสามารถ จุดบ่งชี้ให้เราเห็นว่า กิริยาของการปล่อยวางผู้รู้ผู้คิดอะค่ะ มันมันมีกิริยาหรือมันมีตัวบ่งชี้อะไรไหมคะหรือว่าแค่การที่เราแบบ เห็น เห็นเรื่องใหม่เหมือนกับเห็นรถไฟขบวนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแค่นั้นพอไหมหรือว่า คือเหมือน เหมือนหนูพยายามหนูก็เข้าใจว่าหนูพยายามหาอยู่อะค่ะว่า อย่างนี้เราเรียกว่าเราปล่อยวางแล้วหรือยัง ปล่อยวางผู้รู้แล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ก็ก็พยายามเห็นว่าเราก็ยังกำลังพยายามควานหาอะไรอยู่อะค่ะหลวงตา ทีนี้ มันก็เหมือนสงสัยอะค่ะคือคือคือเหมือนก็พยายามรวบรวมความรู้ทั้งหมดที่เคยแบบฟังหลวงตามาว่าเออมันก็ ก็คือการรู้แต่ไม่สนใจคือเหมือนกับมันมันประกอบประกอบกันหลายๆหลายๆส่วนนะคะหนูหนูพยายามจะพยายามจะเหมือนต่อจิ๊กซอว์ค่ะหลวงตาทีนี้มันก็เลยเหมือนแบบ ไอ้คำนี้มันติดอยู่ว่าแบบปล่อยวางผู้รู้จริงๆแล้ว จริงๆแล้วมันคือ ทำยังไงอะค่ะ คือแค่เห็นแค่นั้นพอหรือเปล่าหรือว่า เห็นแล้ว ต้องมีกิริยาอะไร ต่อจากนั้นไหม หรือหรือหรือแค่เห็นเรื่องใหม่ไปเรื่อยๆมันก็คือการปล่อยวางผู้รู้ตัวเก่าแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ไอ้ไฟล์ใหม่ๆที่ส่งไปนี่ก็ได้ฟังอยู่เนาะ เราจะมาถึงขั้นนี้ได้เลยไหมเนี่ย เมื่อเราอยู่ตัวคนเดียวเงียบๆอยู่ตัวคนเดียวเงียบๆไม่ได้ถึงว่าไม่ถึงว่าเป็นนั่งหลับตา แต่เมื่อเราอยู่ตัวคนเดียวเงียบๆเรียกโอกาสทองเมื่อเราอยู่ใน อยู่ที่บ้านพักใช่ไหมเมื่อเราอยู่ที่บ้านพักอัยการนะเราก็อยู่คนเดียวใช่ไหม เราก็สังเกต ดูสังเกตตัวเราอยู่เงียบๆ สังเกตดูจิตที่มันเคลื่อนไหว แต่ใจไม่เคลื่อนไหวไม่ปรากฏกิริยาการได้ ใจ หรือจิตเดิมแท้ๆหรือวิญญาณดั้งเดิมแท้ๆวิญญาณเดิมแท้ๆที่มาเกิดเนี่ย ไม่สามารถที่จะมีความคิดความนึกความตึกความตองทำกิริยาการใดๆได้เลย ไม่จะไม่ปรากฏอะไรเลย แต่จะรู้ว่า สิ่งที่เคลื่อนไหวอ่ะมีสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาในร่างกายหรือในจิตใจของเราเนี่ย มันมีสิ่งที่เคลื่อนไหวคือมีความคิดที่เคลื่อนไหว แต่ตอนนี้เจนคือ ไปเอาไอ้ตัวที่เคลื่อนไหวเป็นตัวเราซะ เราแท้จริงเนี่ยเคลื่อนไหวไม่ได้ไม่มีกิริยาการใดเลยไม่ปรากฏอะไรเลย แต่แต่เห็นสิ่งที่เคลื่อนไหวรู้สิ่งที่เคลื่อนไหว แต่เราแท้จริงอ่ะคือผู้รู้นั้นที่เคลื่อนไหวไม่ได้ไม่มีตัวตนไม่มีรูปร่างแต่นี่เจนเอาเอาตัวที่เคลื่อนไหวเป็นเรา เอาตัวสังขารปรุงแต่งได้เป็นตัวเรา หรือหลงเอาตัวเราไปสังขารไปดิ้นรนไปค้นหาไปคิดไปวิเคราะห์ไปตึกไปตอง วิธีปฏิบัติเราจะต้องเราจะต้องเห็นเมื่อเห็นกิริยาการที่เคลื่อนไหวมีความคิดเกิดขึ้นไหวในปัจจุบันนั้นๆจะต้องโยนิโสมนสิการสอนใจตนเองทันทีเมื่อมีขณะมีกิริยาการนั้นเกิดขึ้นว่า ความคิดปรุงแต่งทุกกิริยาการที่กระเพื่อมความนึกความตึกความตองความดิ้นรนค้นหาหาเหตุหาผลหาความเข้าใจความสงสัยเหล่านี้ มันก็เป็นอาการที่มีการกระเพื่อมได้ไหวตัวได้เกิดดับได้เปลี่ยนแปลงได้ แสดง action ได้แสดงการกระทำได้เป็นผู้แสดงได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเราพระเจ้าตรัสไว้ชัดเจน มันเป็นขันธ์ห้า มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นอาการก็ตามที่มันไหวไหวไหวเนี่ยไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เราต้องปล่อยวางมันหมดเลยตลอดเวลาเมื่อมันเกิดขึ้นในขณะปัจจุบัน เราจะต้องไม่หลงเอาตัวเราไปเป็นตัวสังขาร คือตัวที่ปรุงแต่งได้แสดงกิริยาการได้ที่ไปคิดไปนึกไปดิ้นรนไปค้นหาไปวิเคราะห์ไปพยายามไปหาเหตุผลไปพยายามปล่อยวางไปแสดง action ไปไปแสดงกิริยาการเป็นพยายามพยายามพยายามอะไรก็ตาม เราทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าเราแท้ๆเนี่ย เป็นจิตแท้ๆวิญญาณแท้ๆหรือใจแท้ๆที่มาเกิดเนี่ยที่มันสิ้นความโง่แล้วเนี่ยสิ้นอวิชชาแล้วเนี่ย มันปรุงแต่งอะไรไม่ได้เลยของแท้มันมีแต่ความว่างเปล่าไม่ใช่เป็นความรู้สึกว่างด้วย มันเหมือนกับเป็น อวกาศที่ไม่มีตัวตนไม่มีรูปร่างไม่มีอะไรเลย แต่รู้อยู่ว่า รู้อะไรก็รู้ว่าตัวเราเนี่ยไม่อาจแสดงกิริยาการได้เราเนี่ยไม่มีตัวเราหรอกเราเนี่ยแน่แท้ๆรู้ว่าเราแท้ๆเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่เคลื่อนไหว แต่นอกจากเราแล้วเนี่ย ล้วนทุกสรรพสิ่ง ล้วนเคลื่อนไหว หรืออาจจะกล่าวได้ว่า ไม่หลงเอาสิ่งที่เคลื่อนไหวเกิดดับที่ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ปรุงแต่งที่ดิ้นรนค้นหาที่วิเคราะห์วิจารณ์วิจัย ที่พยายามพยายามได้เป็นเราเป็นตัวเราเลย เราจะถึงตรงนี้ได้ยังไงเราก็ต้องเห็นอาการที่เกิดดับในปัจจุบันว่าทุกสังขารที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา อย่าหลงเอาสังขารทั้งหมดเป็นตัวเรา เป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเราใจมันก็เห็นว่ามันเป็นสังขารใจก็ก็จะปล่อยวางสังขารที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน มันก็จะไม่ไปยุ่งกับสังขารเหล่านั้นเลยที่มันมีความคิดความนึกความตึกความตองความดิ้นรนค้นหาใจมันก็จะไม่ไปยุ่งกับสิ่งนั้นเลยเพราะว่าใจมันเคลื่อนที่ไม่ได้ ไม่ปรากฏตัวใจ ได้แต่ เห็นสิ่งที่เกิดดับอยู่ มีความคิดความนึกความตึกความตองแต่ไม่มีใครไปยึดถือไอ้ความคิดความนึกความตึกความตองความปรุงแต่งนั้นเลย ต่อให้มันจะคิดดีคิดชั่วคิดบุญคิดบาปคิดกุศลอกุศลยังไงขนาดจิ๊ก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 อะไรนั่นน่ะมันไม่ได้ยึดเอาสิ่งนั้นเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเราเลย เมื่อสิ้นความยึดถือสังขารทั้งหมดเนี่ย มันก็เป็นใจที่ไม่สังขาร เพราะว่ามันไม่ยึดถือสังขารทั้งหมดแล้วมันจะเป็นอะไรได้มันก็เลยกลายเป็นใจที่ไม่สังขารเรียกว่าวิสังขาร ส่วนสังขารทั้งหมดไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเรา แล้วก็อยากสังขารมันก็เห็นอยู่เนี่ยเห็นมันเกิดเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับแต่ไม่มีใครไปเสวยไม่มีใครไปรองรับไม่มีใครไปยึดมั่นถือมั่น ก็เห็นมันอยู่ตามตามตาอย่างเงี้ยต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยเห็นในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มันเกิดเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับเงี้ยแต่ไม่มีใครไปเสวยไม่มีใครไปยึดมั่นถือมั่นไม่มีใครไปรองรับ ก็ต้องฝึกอย่างเนี้ยฝึกอย่างหนักทุกขณะปัจจุบันโยนิโสมนสิการไว้ ว่า มันบอกมันสอนตัวเองทุกสังขารว่าสังขารทั้งหมดไม่ใช่เรา ที่แสดง action ได้แสดงกิริยาการได้ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ใจมันเห็นเป็นสังขารมันก็วางไปวางไปวางไป แล้วมันสอนบอกมันไม่นานหรอกมันก็จะค่อยเชื่อใจมันก็จะเชื่อเอง เหมือนเราบอกสอนแมวสอนหมาอะไรเงี้ยเราบอกมันบ่อยๆมันก็เชื่อ ค่อยๆเชื่อไปว่าสังขารทั้งหมดไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเราเมื่อปล่อยวางสังขารทั้งหมดมันก็เลยปล่อยให้สังขารเนี่ยมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง โดยไม่มีใครไปเสวยไม่มีใครยึดมั่นถือมั่น พระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็สิ้นตรงนี้ ที่เรียกว่า สิ้นผู้เสวยหรือสิ้นผู้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ทราบว่า เจนจะเห็นตรงนี้ได้ไหมหรือจะเข้าใจถึงตรงนี้มันด้วยได้ด้วยไหมล่ะ ที่หลวงตาพูดเนี่ย มัน เป็นยังไงล่ะ มันเข้าใจถึงใจหรือไม่
มันเหมือนแบบ ใจมันก็เหมือนแอบบอกว่าอันนี้เราเคยฟังแล้วอันนี้เราเคยรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนใจมันยังมีความรู้สึกว่า นี่เรายังทำไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไงตรงนี้นะ ที่เจนไม่รู้เท่าทัน ไม่รู้เท่าทันอ่ะ ไม่เห็นไม่รู้เท่าทันว่า ตรงนี้เหมือนกับเราเคยฟังแล้ว ตรงนี้เราจำได้แล้ว ตรงนี้เราฟังบ่อยแล้ว ตรงนี้เรา คงทำไม่ได้หรอก อันนี้เป็นอะไรทั้งหมดเนี่ย
เป็นสังขาร
เออใช่ แต่เจนไปเอาตัวนี้เป็นตัวเราหมดเลย แต่ตัวนี้เป็นตัวเราเลยแล้วก็เอาตัวเราไปไปคิดจ่อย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 เลยแต่เจนไม่เห็นว่าไอ้ตัวที่คิดเนี่ยไม่ใช่ตัวเรา ตรงนี้เราก็ฟังมามากแล้วอาจารย์พูดบ่อยมากเลยเราฟังมานานแล้วแล้วเราก็ฟังมาบ่อยมากเราก็จำได้เราคงทำไม่ได้หรอกเรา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 แล้วตัวนี้มันเป็นอะไรเราเป็นสังขารหรือเป็นอะไร มันเป็นสังขาร แต่เราไม่เห็นมันไง เราไม่เห็นมันพอเราไม่เห็นมันเราก็เลยไปเป็นมันนะ เราไม่เห็นสังขารเราเลยเลยไปเป็นสังขาร
แล้วถ้าหนูแค่แบบเห็นสิ่งที่หนูคิดแค่นี้ไม่พอใช่ไหมคะหมายถึงว่าสิ่งที่หนู พูดให้อาจารย์ฟังตะกี้หนูก็เห็นว่าหนูคิดแบบนี้ค่ะ คือเหมือนเวลาแบบ มันเกิดอะไรขึ้นหรือฟังใครพูดหรืออะไรเงี้ยค่ะมันจะคิดในใจมีภาคภาคบ่นในใจ ก็ ก็พยายามเห็นไอ้ตัวที่กำลังพูดกำลังคิดกำลังบ่นในใจไปอะค่ะหลวงตา
ก็ถูกต้องอันนี้ก็ฝึกมาถึงก็ฝึกขึ้นมาได้เรื่อยๆแล้วล่ะอันนี้ก็ถือว่าฝึกอยู่
เจ้าค่ะ
แต่เจเนี่ยไม่เฉลียวใจเอง
ค่ะ
ที่เจนพูดมา หนูพยายามที่จะเห็นในตัวหนูเนี่ยว่าพูดบ่นอยู่อย่างนี้หนูฝึกไม่ถูกหนูฝึกถูกหรือเปล่าเนี่ยถ้าหนูหนูพยายามอย่างเงี้ย ไอ้ที่หนูเนี่ยพยายามจะเห็นตัวหนูพูดเนี่ยไอ้ตัวนั้นน่ะเป็นอะไร
สังขาร
เออ ถ้าเราไม่ไม่เฉลียวใจแล้วไม่เห็นมันอย่างเงี้ยเราก็กลายเป็นตัวสังขารไปเรื่อยไปว่าหนูพยายามเห็นตัวหนูพูดอยู่หนูพยายามเอ๊ะเราพยายามเอ๊ะมันทำไมเห็นไม่ทันวะเอ๊ะทำไมพยายามเร่งขึ้น speed ขึ้นเร่งไม่ได้มันทันขึ้นให้เห็นตัวเราพูดอยู่ในใจ ไอ้ตัวเราเนี่ยที่มันเร่ง speed ที่มันพยายามมันก็เป็นสังขารทั้งหมดเลย เพราะอะไรเราลืมไปเลยว่าเราสังขารไม่ได้เราก็เลยไปเอาสังขารมาเป็นตัวเราหมดเลยเพราะเราลืมไปเลย เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยหนูก็เริ่มไปไม่ถูกแล้ว ใจมันก็เลย ไม่ปรุงแต่งแล้วก็สังขารก็ปรุงแต่งขึ้นมาเองเกิดเองดับเองเลยเห็นไหม พอมันตันแล้วใจมันก็ปรุงแต่งไม่ได้
มันเหมือนจะคิดว่าจะพูดอะไรแต่มันก็อึ้งอะค่ะไปต่อไม่ถูก
ก็ถึงใจที่ไม่ปรุงแต่งแล้วมันจะมันจะไปต่อได้ไง นั่นแน่คือใจที่ไม่ปรุงแต่ง หนูเคยเจอมันเรื่อยๆแน่แต่หนูก็ทิ้งมันไป ที่หนูว่าอึ้งแล้วสุดท้ายแล้วหนูอยากจะพูดอะไรแต่ก็พูดไม่ออก แต่ที่พูดไม่ออกแต่ในความพูดไม่ออกก็รู้ว่ามีอะไรพูดอยู่ เลยเห็นว่าไอ้ผู้ที่พูดไม่ออกแต่ก็มีอะไรพูดอยู่ที่พูดไม่ออกนั่นแหละ มันเป็นธรรมชาติที่คู่กัน หนูเจอมันอยู่บ่อยๆแล้ว ไอ้ที่พูดไม่ออกนั่นแหละ เห็นไหมพอถึงตรงนี้ ไม่มีอะไรจะพูด เพราะพูดไม่ออก ไอ้ที่พูดออกเนี่ยยังเป็นสังขารทั้งนั้น อ๋อ ทุกคนเกิดมามีใจที่ไม่ปรุงแต่งแล้วทั้งนั้น แต่เราไม่เห็นมันเพราะเราเอาแต่คิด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 พูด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 เราเลยไม่เห็นมัน พอโสดาบันเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับไปทั้งหมด พระอรหันต์เห็นว่า โอ้ในความเกิดดับมีความไม่เกิดไม่ดับไว้ นั่นแหละคือใจที่ไม่เกิดไม่ดับ ที่ท่านบอกว่าปฏิบัติไปให้ถึงความไม่เกิดไม่ดับ ในความเกิดดับมีความไม่เกิดไม่ดับ พูดไม่ออกคิดไม่ได้ ไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไร ชื่อสมมุติมันว่าพุทธะ หรือใจก็ได้หรือจิตเดิมแท้ก็ได้ที่ท่านบอก ไปให้สุดขุดไปให้ถึงก็นี่แน่ไปถึงความไม่เกิดไม่ดับ ผู้ใดพบใจผู้นั้นพบธรรม ผู้ใดถึงใจผู้นั้นถึงพระนิพพาน ใจที่ไม่เกิดไม่ดับไม่อาจคิดปรุงแต่งได้ ถึงจะพูดยังไงก็พูดยาก เมื่อถึงตรงนั้นแล้วเนี่ย หนูก็จะรู้เองว่า แล้วเราจะตรงนี้เราจะอธิบายคนอย่างอื่นเข้าใจยังไง เพราะคำอธิบายอะไรมันเป็นคำพูดเป็นปรุงแต่งทั้งหมด เราจะเอาความไม่ปรุงแต่งมาพูดให้คนทั้งหลายเห็นได้ยังไง เพราะที่พูดออกมามันคือความปรุงแต่งหมด เมื่อหนูเนี่ยพบตรงนี้แล้ว พบใจที่ไม่ปรุงแต่งแล้วต่อไปหนูจะ เวลาจะพูดให้ใครฟังหนูจะพูดยังไงเอา ความไม่ปรุงแต่ง เพราะมันพูดไม่ออก มันไม่มีความคิดอะไรในนั้น แต่ในความไม่มีความคิดมันก็มีจุกจิกจุกจิกอยู่แต่จุกจิกจุกจิกมันไม่ใช่ ใจที่ไม่จุกจิก ความจุกจิกจุกจิกมีอยู่ แต่ใจ มันเกิดอยู่ในใจที่ไม่จุกจิกจุกจิก ความอาการของจิตมันจุกจิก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  ยังมีอยู่ตลอดเวลา แต่ใจมันไม่เกิดไม่ดับ ใจที่ไม่เกิดไม่ดับนั่นแหละเป็นอมตะ ไม่แตกไม่ดับไม่ทำลายเป็นมาตั้งแต่นี้ตั้งแต่ชาติแรกจนถึงปัจจุบันและอนาคตกาลเป็นอมตะไม่วันแตกไม่ตาย เพราะมันไม่มีอาการเกิดมันจึงไม่มีอาการดับ สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับหมด รอจนกว่าจะสิ้นอายุขัยอาการจุกจิกจุกจิกจึงจะดับไป เหลือแต่ใจที่ไม่อาจพูดได้ไม่อาจคิดได้ไม่อาจปรุงแต่งได้ อย่างนี้เรียกว่าเราได้พบมันแล้วเรียกว่าพบธรรมแต่เรายังไม่ได้เป็นมันจริงๆเพราะว่า เรายังไม่ได้เป็นมัน เดี๋ยวเราก็หายเดี๋ยวก็ หายไป แล้วเราก็กลายไปหลงปรุงแต่งอีกแต่ถ้าเราเคยเจอซะแล้วเราก็มันบอกสอนมันมันเห็นมันบอกมีปัญญาเห็นมันรู้โทษทานมันว่า สังขารทั้งหมดไม่ใช่ใจเลย เราเคยพบใจมาแล้ว สังขารทั้งหมดไม่ใช่ใจที่ไม่ปรุงแต่ง มันก็จะปล่อยวางสังขารทั้งหมดไปเอง ทุกขณะที่เราปล่อยวางสังขารหมดมันก็จะเป็นใจที่ไม่ปรุงแต่งเองก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยไปทำแต่เหตุ อย่าไปจับสร้างผลคือจับใจขึ้นมาเลยถ้าเราพยายามไปจับใจมันจะกลายในตัวที่พยายามนั่นแหละเป็นตัวปรุงแต่ง เราจะกลายเป็นตัวปรุงแต่งทันทีจะไม่เป็นใจที่ไม่ปรุงแต่ง วิธีที่เข้าถึงใจที่ไม่ปรุงแต่งคือต้องปล่อยวางความปรุงแต่ง จึงจะเข้าถึงใจที่ไม่ปรุงแต่ง นี่เพราะเราทำเหตุอย่างนี้มันจะมาถึงจุดนี้ได้ เพราะว่าเรามาถึงจุดนี้แล้วบางทีเราไม่เข้าใจเหตุเป็นมาอย่างนั้นถึงมาถึงจุดนี้ได้จึงบอกทั้งเหตุแล้วเราต่อไปเราก็ทำแต่เหตุ แล้วก็ผลก็จะเกิดขึ้นบ่อยๆไม่ใช่ว่าเราพยายามไปจับผล แต่เราจับผลกลายเป็นเราสังขารในปรุงแต่ง เราเลยกลายเป็นตัวสังขาร หมดโอกาสที่จะเป็นใจที่ไม่สังขาร จะพบใจที่ไม่สังขารได้ต้องปล่อยวางสังขาร อย่างที่พระเจ้าตรัสว่า ธรรมทั้งหลายก็รู้หมดแล้วโน่นโคนไม้ โน่นป่าช้าโน่นเรือนว่าง เราอยู่บ้านพักอัยการ คนเดียว โอกาส ที่เราจะพบใจที่ไม่ปรุงแต่งมีไม่ยาก อยู่สังเกตมันอยู่เงียบๆปล่อยวางสังขารที่ปรุงแต่งไปทั้งหมด มันก็จะเป็นใจที่ไม่ปรุงแต่ง เมื่อเราปล่อยวางมันหมดไปจริงๆมันก็จะพบใจที่ไม่ปรุงแต่งอยู่เรื่อยไป ไม่เจอเราสิบ กี่ปีนะ ตั้งแต่ ก่อนที่มาเจอ ที่ที่วัดที่ นั่นเนี่ย หายไปกี่ปี ไม่หายอ๋อสาธุ กลับมาไล่ เราทันก็ใช้ได้แล้ว หาคนฟังตรงนี้เรายากมากเลย เราพูดก็บอกไม่เข้าใจอะเราพูดอะไร ไม่เข้าใจ ฟังเราส่งไลน์ไปตอนหลังๆฟังไม่รู้เรื่องเลยเมื่อก่อนยังฟังรู้เรื่อง ฟังซีดีแผ่นแรกๆยังรู้เรื่องมาพอตอนหลังบอกฟังไม่รู้เรื่องเลย นี่ไม่เจอเราตั้งนาน กลับมาไล่ทันใช้ได้แล้ว แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้